ต้องไปดกกาใส่เขียดพออีกตกบ่ได้ซอยบ่ ส่วนอ่ะ เฮ้ แล้วแต่ไปให้แม่ ดกกา อีแม่สู้สู้อีแม่สู้สายอีแม่ไหวไทยสู้สายสู้สู้ ถึงมันจะเป็นเด็กน้อยก็อยากให้ซอย แม่ภูมิใจ อันนั้นมาเนี่ยได้ ของแม่ของเราไง ไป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  แล้วไปหาแมงกีเต่าแมงกีเต่าแมงกีเต่าเอาไปหาแมงซอนกินซอนแมงกินซอน จะเขียบขาคำเขียบขาคำเขียบขาคำเดียงนาลอยเดียงนาลอยเดียงนาลอยแมงกับเขาออกรูเป็นอีหยางจักแมงอีหยาง แมงกีนูนแมงกีนูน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  ต่อไปเพลง